ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ CRRU ที่นี่มีคำตอบกับผมมวลชนเตวิยะนะครับ ครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันในประเด็นเรื่องของการเรียนนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเรามีแขกรับเชิญนะครับ ซึ่งจะมาคุยเรื่องการเรียนประสบการณ์ในการเรียน เพราะว่าเป็นน้องๆนักเรียนที่เรียนดีและได้ประกาศนียบัตรเหรียญทองนะครับ ครับ ตอนนี้ครับมาอยู่กับน้องอีกท่านหนึ่งนะครับ ก็คือน้องดาราพรนะสุโรพันธ์ โปรแกรมวิชาภาษาเอเชียตะวันออกนะครับ แขนงวิชาภาษาญี่ปุ่น คณะมนุษยศาสตร์ครับ ครับน้องครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับอ่าเราอยากจะมาคุยกับน้องวันนี้นะครับ ก็อยากจะให้น้องแนะนำตัวสักนิดนึงนะครับอ่าครับผม
ค่ะ
แนะนำตัวได้เลยครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวดาราพร สุโรพันธ์ค่ะ อายุ ยี่สิบ ปีค่ะ ศึกษาอยู่ในโปรแกรมภาษาญี่ปุ่นค่ะ
ครับ
จบจากโรงเรียนห้วยซ้อวิทยาคมราชมังคลาภิเษกค่ะ
ครับ อ๋อ น้องมาจากห้วยซ้อ
ค่ะ
อ่า ห้วย ห้วยซ้อนี่อยู่ อยู่ อ่า อำเภอหรือตำบลอะไรครับผม
อยู่อำเภอเชียงของค่ะ
เชียงของ เชียงของจากห้วยซ้อมา ในแผนการเรียนเดิมอะครับ ที่น้องเรียนอยู่ชั้นม หก กันนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นแผนการเรียนอะไรครับ
ค่ะ เป็นแผนการเรียนวิทย์คณิตค่ะ
วิทย์คณิต อ้าวเนี่ย เด็กวิทย์คณิต แล้วจะมาเรียนทางด้านภาษาเลย มีแรงบันดาลใจอะไรครับ ถึงมาเปลี่ยน อันนี้เขาเรียกว่าการเปลี่ยนสายเหมือนกันนะ
ที่ ใช่แล้วค่ะ
ครับผม
ที่เปลี่ยนสายเพราะว่าตอนเรียนมัธยม
ครับ ครับ
เหมือน เหมือนเป็นค่านิยมหรือเปล่าคะเพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็ฮิตไปเรียน
ครับ อ่าใช่ เพราะว่าการเรียนการเรียนวิทย์คณิตทำให้รู้สึกว่าเวลาที่เราเลือกเรียนวิทย์คณิตเนี่ย
ใช่มีตัวเลือกเยอะค่ะ
มันเลือกเขา มักจะมีการคนพูดบอกว่าเรียนวิทย์คณิตแล้วไปได้ทุกทางเลยไปได้กว้างใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่า
ก็เลยเลือก
ก็เลยเลือกตาม ตาม ตามความเข้าใจตัวเองจากข้อมูลตอนนั้นว่า
ใช่ค่ะ
เอ๊ะ เรียนวิทย์คณิตดีกว่าใช่ไหมครับ อ่า
แต่พอถึงจุดที่จะต้องตัดสินใจเรียนมหาลัย
ครับ
รู้สึกว่ามันไม่ใช่ทางของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ครับ แล้ว แล้วตอนนั้นตั้งความ ตั้งจุดหมายไว้ยังไงว่าต้องมาเรียนภาษาและต้องเป็นภาษาญี่ปุ่น ตอนนั้นมี มีแรงบันดาลใจอะไรป่ะครับ
ตอนแรก
ครับ
ที่จบจากวิทย์คณิตตั้งใจจะไป
ครับ ครับ
เรียน ตอนนั้นติดที่ราชภัฏเชียงใหม่เป็น
อ๋อไป ไปทางเชียงใหม่ครับผม
ครุสาขาฟิสิกส์ค่ะครุศาสตร์
อ้าว อ๋อเป็น เป็นวิทย์คณิต เราก็เลยไปเลือกทางครุทางด้านฟิสิกส์อ่า
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เป็น เป็นคุณครูเลยตอนนั้นนะ อ่า
แต่พอคิดไปคิดมาแล้ว ถ้า ถ้าเราเข้าไปเรียนแล้ว ถ้าเราไปไม่สุดล่ะ
อ่า
จะเป็นยังไงเงี้ยค่ะ
ครับครับ ก็ ก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ฟิสิกส์ก็พอเรียนได้
ใช่ค่ะ
แต่หมายถึงว่า เอ๊ะ และอนาคตเราจะไปทางฟิสิกส์จริงเหรอ ก็ก็
ใช่
ก็ประมาณว่าถามตัวเอง
ใช่ค่ะ
อ่า แล้ว แล้วคำตอบที่ได้ก็คือตอนนั้น
ก็คือ แล้วถ้าทางภาษาอีกด้านหนึ่งเราจะไปภาษาอะไรดีอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า ครับ อ่า
แล้วก็เป็นคนที่ชอบญี่ปุ่น ประเทศญี่ปุ่นวัฒนธรรม
งั้นงั้นแสดงว่าจริงๆมันมี มันมี มันมีความชอบอยู่แล้วในตัวเอง
ใช่ค่ะ
แต่แต่พอดีว่าเราไม่ได้มาแตะทางนั้นแบบในการเรียนเลยใช่ไหมครับ ก็คือว่าอาจจะชอบวัฒนธรรมญี่ปุ่น ชอบตรงส่วนไหนของ ของ ของ ของความเป็นญี่ปุ่นครับ ตอน ตอนที่ ตัดสินใจเลือกสาขานี้ครับ
ชอบ เพราะว่าชอบดูละคร
อ๋อละครก่อนอ่าละครญี่ปุ่น
ใช่ชอบดูภาพยนตร์ค่ะ
อ่าครับผม
แล้วตอนเด็ก ๆ ก็ชอบการ์ตูน ชอบอ่านการ์ตูนค่ะ
อืม งั้นคือแรงบันดาลใจก็มาจาก การ์ตูนมาจากหนังมาจากภาพยนตร์
ใช่ ค่ะ
ซึ่งแสดงว่าเราเราซึมซับวัฒนธรรมญี่ปุ่นเราชอบตรงนั้นอยู่แล้วตั้งแต่เด็กใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วพอพอเลือกเนี่ยก็เลยเลือกภาษาญี่ปุ่นเลยหรือเปล่าครับตอนตอนที่มาเลือกที่ราชภัฏเชียงรายนี่เราเลือกตัวไหนเอาไว้อ่าก่อนก่อนภาษาญี่ปุ่นไหมหรือว่าเลือกไว้หลายๆทางอ่า
ไม่เลยค่ะพอ
ครับ
พอตัดใจจาก
อ่าฟิสิกส์อ่าคอบอฟิสิกส์ละ
ที่ใช่ฟิสิกส์ค่ะ ก็หันเหมาทางญี่ปุ่นเลยค่ะ
อืมแล้วก็จากเนี่ยเดี๋ยวก็จะจะมาคุยกันละว่าเอะจากคนที่ไม่มีพื้นฐานเลยนะไม่มีพื้นฐานด้านภาษาญี่ปุ่นไม่ได้เรียนไวยากรณ์อะไรมาเลยนะแล้วก็วันหนึ่งเนี่ยมาเรียนแบบเขาเรียกว่าแขนงวิชาภาษาญี่ปุ่นของทางราชภัฏเชียงรายเนี่ยแล้วก็ทำเกรดได้ดีมากด้วยเนี่ยอ่าอยากรู้ว่าในการเรียนการสอนเนี่ยพอเข้ามาแล้วเนี่ย
ค่ะ
อ่าเราเราเราพบเราเจออะไรบ้างในเรื่องของเอาเอาเรื่องของของเป็นกิจกรรมก่อนแล้วกันสภาพแวดล้อมก่อนแล้วกันตอนที่ตัดสินใจเลือกภาษาญี่ปุ่นเนี่ยตอนตอนนี้ก็ยังไม่รู้เนาะว่าสภาพแวดล้อมเป็นยังไงนะพอเข้ามาเรียนแล้วเป็นยังไงบ้างแต่ปีหนึ่งเลย
คือตอนแรกที่คิดว่าจะมาเรียน ไม่คิดว่ามันจะ
อือหื
ยากขนาดนี้ <chuckles> ค่ะ
อยากเลยเหรอ
ยาก ยากกว่าที่คิดไว้ค่ะ
อ่าหมายหมายถึงว่าเดิมทีก็เราดูหนังเนาะดูหนังดูละค่รก็ก็ก็ไม่คิดว่าการเรียนภาษาญี่ปุ่นจะมีความเข้มข้นหรือยากอ่า
ใช ใช่ค่ะ
อ่า
พอมาเรียนจริง ๆก็ยากกว่าที่คิด
ครับ อืม
แต่ว่าสังคม สภาพแวดล้อม ทั้งเพื่อน ทั้ง คุณครู
ครับ
ทั้งอาจารย์ก็หล่อหลอม
ครับ
ช่วยเหลือ
ครับ
ตัวเราเองในทุก
อืม
ๆ ด้านเลยค่ะ
อืมก็คือว่าเราเรียนมาเราก็ก็มาเจอครั้งแรกมันเหมือนกับว่าเอ้ยเราเราไม่เคยมีพื้นฐานตรงนี้มาพอมาเรียนในเรื่องของไวยากรณ์น้องเจอแน่นอนตัวไวยากรณ์ใช่ไหมเพราะว่าตอนที่เราดูหนังดูอะไรมันไม่ได้มีบอกตัวไวยากรณ์ไว้นี่ใช่ไหมมันไม่ได้บอกถึงโครงสร้างอะไรต่างๆใช่ไหมแต่พอมาเนี้ยน้องเจอไวยากรณ์ละเจอทฤษฎีแต่สิ่งที่น้องบอกว่าน้องเรียนแล้วเนี่ยรู้สึกว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
ความขนาดมันยากเนี่ยเรายังได้เกรดดีเพราะสิ่งแวดล้อมต่างๆที่ตะกี้พูดถึง
ใช่ค่ะเพราะพื้นฐานเราก็ชอบดู
อืม นะฮะ
ซีรีส์ดูละคร
ครับ
มันก็ได้ฟังได้เขาพูด
ครับ
ทำให้เหมือนเป็นตัว เหมือนเป็นแรงบันดาลใจให้เราตั้งใจเรียนต่อไป
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ
หมายถึงว่ามันยากแต่เราก็สู้ได้นะ
ช ใช่ค่ะ ๆ
เออเพราะว่ามันกว่ากว่าจะเข้าใจได้กระบวนการที่ทำให้เข้าใจมันไม่ได้ง่ายเหมือนกับสิ่งที่เราคิดเอาไว้ถูกต้องไหม
ค่ะ
อ่าแล้วพอเข้ามาเรียนปีหนึ่งอะครับอ่าสภาพแวดล้อมที่เราเรียนเนี่ยอ่ารู้รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับกับกลุ่มเพื่อนๆเองกับกลุ่มอ่าตอนเรียนในรายวิชาต่างๆเนี่ยครับ
ตอนเรียนตอนแรกก็จะมีพวกที่เขาเรียนภาษาญี่ปุ่นมาก่อน
ครับ อ่า มันมันต้องมีส่วนหนึ่งอะใช่ไหมที่เขามาโอ้เขามาแล้วเขามาพราวเลยเพราะเขาจบทางด้านภาษามาด้วยเนี่ยเออ
ใช่ค่ะ ใช่ แล้วเขาเก่งมาก <chuckles>
เขาเก่งมากอ่า
มันจะทำให้ในห้องเนี่ยเรียนไปเร็วมาก
ครับคือคือเขา step เขา
เพราะเขาฉะฉานเขาตอบได้
อ๋อคือมาเรียนคาบแรกเขาไปไหนแล้วใช่ไหมอืม
ใช่ใช่ค่ะแต่เรานั่งอึ้ง
นั่งอึ้ง
อะไรเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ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 
ทำให้เราต้องรีบ แอ็กทิฟตัวเอง
อืม
ให้ทันเขาค่ะ
แสดงว่าอันนี้ก็คือเป็นแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราจะต้องพัฒนาตัวเองแล้วล่ะ
ค่ะ ๆ
เพราะว่าดูเหมือนว่าเพื่อนๆหลายหลายคนเลยมีพื้นฐานที่ดีมาก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าแต่เรานี่ใจอย่างเดียวเลยตอนตอนตอนที่เข้ามา <chuckles> ใจล้วน
อ๋อใช่ค่ะ แค่คิดว่า เออ เออ ชอบ <chuckles>
ๆชอบ แค่แค่แค่เขาเรียกว่าแค่แค่เหตุผลเดียวเลยนะคือชอบแค่นั้นเอง
แล้วก็มาเรียน ใช่ ค่ะ
ตัวพื้นฐานไม่มีเลย
ไม่มีค่ะ
อ่าแต่เข้ามาเรียนแล้วรู้สึกว่าโอ้เพื่อนๆบางคนนี่เก่งมากเลยเขาไปกันละอ่า
ใช่ค่ะ
เราเลยพัฒนาตัวเองเนี่ยอยากถามในประเด็นนี้แหละว่า เอ่อการพัฒนาตัวเองเนี่ยเราพัฒนาตัวเองยังไงครับในการเรียนเนี่ยหรือว่าเทคนิคในการเรียนนะเพราะว่า อย่างที่น้องบอกว่าน้องเข้ามาเนี่ยไม่ไม่ไม่มีความรู้อะไรเลยในการเรียนมีเทคนิคอะไรเป็นพิเศษไหมที่หรือว่าเป็นเขาเรียกว่าระเบียบวินัยอะไรไหมที่เวลาเราเข้าไปเรียนเรารู้สึกว่าเราพัฒนาเองได้ได้ดีแล้วก็ทำเกรดได้ดี ครับ
เราเป็นคนที่ถ้าเครียดเกินไปก็จะรู้สึกไม่เอา
ไม่เอาก็คือทิ้งเลย
ใช่ ก็เลยต้องเป็นการเรียนที่ทำให้ตัวเองรู้สึกผ่อนคลายสบายใจกับ
อ่า อืม
การเรียนไปด้วย
ครับ
เราจะไม่อ่านหนังสือมากเกินไป จะไม่อยู่กับภาษาญี่ปุ่นเยอะเกินไป
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
อืมอันนี้คือเป็นเป็นเป็นลักษณะเรามองตัวเราออก
ใช่ค่ะ
ว่าถ้าเราซีเรียสกับมันศึกษามากเกินไปเนี่ยกลับกลายเป็นจะไม่เป็นผลดีต่อตัวเราเองสไตล์เราคือต้อง relax หน่อย
เราจะกลายเป็นไม่ชอบใช่ค่ะ
อืม เออและเอ๊ะคำว่า relax เนี่ยเราเรา relax ยังไงบ้างหมายถึงว่าไอ้ที่ไม่มากเกินไปมันอยากอยากให้อธิบายหน่อยว่าไอ้คำที่ไม่มากเกินไปมันทำยังไง
ก็เวลาจะเรียนจะมีสอบ
<chuckles> อ่า
เราก็จะไม่เครียดในเรื่องที่ทำไม่ได้
อ่าฮะ อ่าฮะ
เราก็จะไม่เครียด
อ่า
จน ไม่เป็นอันกินอันนอน
ครับ
เราจะพยายาม สมมุติมีมิ มีวิชานี้ที่เราทำไม่ค่อยได้
ครับ
เราก็จะพยายามอ่านไปแต่ละวัน แต่ละวัน
คือไม่ได้กดดันตัวเองว่าจะต้องได้จะต้องได้จะต้องได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ จะไม่แบบว่าวันนี้ อ้าว ยังทำไม่ได้อีกเหรองั้นวันพรุ่งนี้ต้องเอาหนักกว่าเดิมอะไรแบบเนี้ยค่ะจะไม่
อ่า อ่า
ไม่ทำประมาณนั้น จะทำแบบว่า
อืม
โอเค วันนี้ได้ถึงตรงนี้ วันพรุ่งนี้ค่อยไปอีกสเต็ปหนึ่ง
ครับ ครับ
ค่ะ
อืมก็คือเป็นการก้าวทีละนิดก็คือไม่ไม่กดดันตัวเองเลยว่าจะต้องมาเพิ่มความเข้มข้นขึ้นไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะกลายเป็นว่าสำหรับน้องเองการเพิ่มความเข้มข้นทำให้อาจจะทำได้ไม่ดีเลย
ใช่ค่ะ
อืมแล้วในในการเรียนล่ะครับในการที่จะอ่าอย่างน้องอ่าที่ผ่านมาอ่าเพื่อนเพื่อนเราตะเกียบที่พี่สัมภาษณ์ไปเขาบอกว่าเขาเข้าไปแล้วเขาก็อ่าตั้งใจเรียน
ค่ะ
ตั้งใจแล้วก็จะไม่ค่อยจดมากสไตล์ของน้องเป็นยังไงครับเวลาที่เรียนอ่า
คุยแหลกกับเพื่อนในห้องเลยค่ะ <chuckles>
นะคุยเลยอันนี้ต่างเลยนะเอ๊ะคุยคุยหมายถึงว่าก็เป็นการคุยอ่ะแล้วน้องเข้าใจไอ้ตัวเนื้อหาได้ยังไงต้องถามว่าอย่างนี้
ใช่ค่ะ ก็อยู่กับกะ อยู่กับที่เราทบทวนตัวเอง
ครับครับ
เราเรียนในห้อง เราฟังอาจารย์
ครับเอา
ให้พอตัวเองเข้าใจ
อ่าฮะ
แล้วก็มีคุยกับเพื่อนบ้าง
เอาก็คือปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนอ่าแต่แสดงว่าสไตล์ของเราก็คือว่าเรา
ใช่ค่ะ จะไม่แบบ ฉันไม่คุยกับใครเลย อย่างงี้
อ่า
ไม่ไม่ค่ะ
อันนี้อันนี้ไม่ใช่สไตล์เราสไตล์เราคือต้องมีเพื่อนเป็นเพื่อนคู่คุยด้วย
เออไม่ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าเรียนไปด้วยอ่ารู้สึกว่าเข้าใจละ
ค่ะเออคุยได้เล่นได้
ก็คุยกับเพื่อนเพื่อแลกเปลี่ยน เล่นได้อ่าก็คือก็ก็คือไม่ไปถึงขนาดตัดอะไรไปเลย
ใช่ค่ะ
อ่าอันนี้คือสไตล์ของตัวน้องเองใช่ไหมครับเวลาเข้าไปเรียนจดแล้วครับจดยังไงมีมีการจดไหม
จดจดระหว่างเรียนทุกครั้งค่ะ
จดด้วย งั้นแสดงว่าน้องแยกประสาทได้ดีนะ คุยไปด้วยเรียนไปด้วยแล้วยังยังจดได้แล้วไม่ไม่พี่พี่พี่มองว่าอย่างนี้ปกติคนเราจะมีเขาเรียกว่ามีมีมีความเป็นตัวเองอ่ะในในเทคนิคในการเรียนจะจะต่างกันอ่าแต่ของน้องเนี่ยก็คือหาทางเจอไงหาทางเจอว่าเราสไตล์เนี่ยอย่าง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 พี่เคยเจอว่าอย่างเพื่อนพี่เนี่ยต้องเปิดเปิดเปิดวิทยุเปิดอะไรฟังนะตอนที่อ่านหนังสือไม่งั้นมันอ่านไม่งั้นเขาอ่านหนังสือไม่รู้เรื่อง
ใช่ค่ะ อืม
เอออันนี้ก็เป็นสไตล์อีกสไตล์หนึ่งที่ที่ที่พี่เจอแต่เขาก็เรียนดีมากเลยนะครับหมายถึงว่าทุกๆครั้งที่เขาสอบเขาจะต้องเปิดเพลงคลออะเปิดเพลงคลอเหมือนกับมีใครคุยด้วยอ่ะแล้วเขาก็จะจำจะทำอะไรได้ดีแต่ของน้องก็อาจจะคล้ายๆอย่างนี้ก็ได้ก็คือ
ค่ะ อืม <chuckles> ค่ะ
ให้มีอะไรคลอให้มีอะไรมีมีกิจกรรมแบบคู่ขนานอ่ะพอดูแล้วน้องน่าจะเป็นลักษณะที่สามารถทำสองอย่างได้ในในในเวลาเดียวกันอ่าคราวนี้มาดูการเตรียมตัวสอบอันนี้คุยไม่ได้ละถ้าคุยแล้วโดน
ค่ะ
<laughs> โดนกลางหัวข้อสอบแน่นอนอ่าเทคนิคในการเตรียมตัวสอบอ่า
<chuckles> ใช่ค่ะ จะ จะเอาวิชาที่คิดว่าตัวเองอ่อนที่สุดค่ะ
ครับออนที่สุดเหรอครับครับ
ค่ะ มีวิชานี้ไม่ได้ ก็จะ
อือฮึ
เล็งวิชานี้ไว้เป็นวิชาที่จะอ่านวิชาแรกค่ะเพราะว่าอย่างที่หนูบอก
ครับ ครับ
หนูจะรีแลกซ์กับมันแบบค่อย ๆ ไป ใช่ไหมคะ
งั้นแสดงว่าต้องมี
พอมันเป็นวิชาที่ยากเราก็จะ
งั้นแสดงว่าต้องมี
ให้เวลากับมันเยอะขึ้นนิดหนึ่ง
อ่าอ่า ครับ
ถ้าวิชาที่ง่ายก็จะไปอ่านใกล้ ๆ วันสอบ อย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็คือแบ่งลำดับความยาก
ใช่ค่ะ
ถ้าวิชาไหนยากน้องก็จะเตรียมเยอะหน่อย
ค่ะ
ต้องมีเวลาให้นานๆ
ใช่ค่ะ
เพราะเราจะไม่ไปเร่งอะไรตอนตอนใกล้ๆใช่ไหมแสดงว่าสอบสมมติว่ามีสอบอยู่หกวิชาวิชาที่ยากที่สุดเราจะเตรียมตัวก่อนเตรียมตัวก่อนนานไหมปกติเตรียมตัวก่อน
อ๋อใช่ค่ะ ถ้าคิดว่าไม่ได้เลย จะ
นะไม่ได้เลยอ่ะ
ก่อนอย่างน้อยต้อง สอง อาทิตย์ต้องเริ่มอ่านแล้ว
สองอาทิตย์ละโอ้ก็ใช้เวลาพอสมควรเนาะ
แต่ถ้า โอ้ วิชานี้ง่าย ได้อยู่แล้ว ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อ่า ก็คือถ้าวิชาไหนที่เราอยู่ในในเกณฑ์ที่เราเข้าใจแล้วเราคิดว่ามันมันโอเคอยู่ภายในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยเราโอเคเราก็เตรียมตัวไม่ต้องถึงขนาดสองอาทิตย์แต่ถ้าวิชาไหนที่เราว่าโอ้ยากจังเลยเราต้องเราแทบไม่ได้เลยอันนั้นคือสองอาทิตย์เลยใช่ไหมครับโอ้ถือว่าเป็นคนเตรียมตัวนานเหมือนกันนะแต่
ค่ะ ค่ะ <chuckles> โอ้ ค่อย ๆ ไป
อ่ะค่อยๆไปสไตล์น้องคือค่อยๆไปเรื่อยๆช้าแต่ชัวร์
ค่ะ
อ่าโอเคก็อ่าอ่าคำถามต่อไปครับอ่าตอนที่อ่ามาเรียนเนี่ย ตะกี้ตะกี้เราอยากถามว่าวิชาอะไรที่น้องชอบเป็นพิเศษอะไรตอนนี้ถึงปีสองละปีสองก็คือปีสามแล้วจะเป็นพี่ปีสามแล้วต้องตอบให้ได้ละ
ชอบวิชา ชอบวิชาสนทนาภาษาญี่ปุ่นค่ะ
สนทนาเลยนะครับแสดงว่าเป็นคนชอบอ่านะอยู่ในห้องเรียนคุย
อยากจะบอกว่าเป็นคนที่คุยไม่เก่งเลย <chuckles>
อ่าคุยไม่เก่งนะอ่า
กับถ้าเจอหน้าอาจารย์คนญี่ปุ่นคือพูดไม่ออก
ครับ พูดไม่ออก
แต่เราก็อยากจะพูด
อ่า
ในคลาสอาจารย์เขาให้พูด เราก็ชอบพูด แต่พอไปเจออาจารย์ตรง ๆเราก็ไม่ค่อยกล้า
อ๋อคือถ้าไปเจออาจารย์ที่เป็นเจ้าของภาษา
คือรู้สึกท้าทายค่ะ แบบเจอหน้า
อ่า
อุ๊ย เราต้องพูด เราต้องใช้งัดวิชาที่อาจารย์สอนมา
อ่า ต้องการวิชา อ่า
แต่ว่าเราก็ไม่กล้า
อ๋อคือมัน
หนูก็เลยรู้สึกชอบ เพราะมันท้าทายดีค่ะ
อืมหมายความว่าสิ่งที่เราเรียนเนี่ยเราคิดว่าเราอยากพูดมากเลยแต่พอพอไปเจออาจารย์เจ้าของภาษาจริงๆที่เขาพูดภาษาญี่ปุ่นจริงๆเรารู้สึกเกรง
ใช่ค่ะ ค่ะ
เรารู้สึกว่าไอ้ไอ้สิ่งที่เราเรียนมานั้นมันหายไปกี่เปอร์เซ็นต์ก็ไม่รู้
ใช่ค่ะ
แต่ก็ยังรู้สึกว่าอยากจะพูดอยู่
ใช่ค่ะ
เออก็คือท้าทายตัวเองลักษณะนี้ตลอดเวลา
ค่ะ
แล้วถึงถึงตอนนี้เนี่ยมีความมั่นใจในระดับไหนแล้วครับตอนนี้ ถ้าเกิดเจออาจารย์ภาษาญี่ปุ่นอีกครั้งอะตอนที่เราอยู่อยู่ปีสองตอนนี้รู้สึกว่าเราเราเราสามารถสื่อสารได้ในระดับไหนละ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมคะ
อ่าอ่าก็คืออย่างน้อยครึ่งครึ่งละ
อา ค่ะ
อ่ารู้สึกว่าเรามีความอันอันนี้จากเดิมที่เป็นศูนย์เลยใช่ไหมจาก
อาใช่ค่ะ
จากจากเข้ามาใหม่ๆเป็นเป็นนักนักเรียนศึกษาปีหนึ่งก่อนเข้ามาเนี่ยเราแทบไม่มีความมั่นใจเลย
ค่ะ
อ่าแต่ตอนนี้เนี่ยมาถึงครึ่งทางแล้วเนาะถึงครึ่งทางในการเรียนการสอนละรู้สึกว่าตอนนี้มั่นใจขึ้นนะครับ
มั่นใจขึ้นค่ะ
อ่าแล้วก็ตอนที่เรียนมาทั้งสองปีนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างที่น้องรู้สึกว่าน้องประทับใจแล้วเข้าไปร่วมแล้วก็รู้สึกว่าเออมันมีความมีความรู้สึกดีๆในในในกิจกรรมนั้นอ่า
อ๋อ ตอนนั้นเป็นกิจกรรมออกค่ายค่ะ
ออกค่ายอ่า
สอนภาษาญี่ปุ่นให้กับเด็ก ๆแถว
อ๋ออันนี้ไปสอนเลยนะ
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วไปเป็นเป็นโครงการตัวไหนครับเป็นโครงการแบบไหนเอ่ย
เป็นโครงการพี่สอนน้องของโปรแกรมค่ะ
ของของ อ๋อของของโปรแกรมภาษาญี่ปุ่นอ่าเขาเรียกอ่าโปรแกรมอ่าวิชาภาษาเอเชียตะวันออกใช่ไหมครับก็คือไปสอนน้องๆใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นจำได้ไหมครับไปไปไปสอนที่ไหนเอ่ย
สอนที่พญาเม็งราย
พญาเมืองราย
แต่แต่จำโรงเรียนไม่ได้แล้วค่ะ
อ่าครับก็คือไปไปเป็นกลุ่มใหญ่ไหมตอนนั้น
ในกลุ่มมีประมาณ สิบ กว่าคนค่ะ
สิบกว่าคน อืมก็ไป
ไม่ปานกลาง เป็นกลุ่มปานกลาง
อ่า อ่า แล้วไปไปสอนไปสอนระดับไหนไปสอนเนื้อหาแบบไหนครับ
สอนประถมเลยค่ะ
ประถม
จะไปสอนเน้นตัวอักษร
อือฮึ
เน้นคำศัพท์ง่ายๆค่ะ
อือฮึ ครับ ก็คือรู้สึกว่า มันมีความสนุกยังไงบ้างการออกไปอย่างเงี้ย
มีความสนุก เพราะว่าตัวหนูเองตอนเรียนมัธยม
ครับ
ไม่เคยเจอศิลป์ภาษาญี่ปุ่นเลย
ไม่เคยเจอเพราะเราไปเรียนสาย <chuckles> อีกสายใช่ไหม
<chuckles> เพราะว่าที่โรงเรียนก็มีสายวิทย์คณิต
<chuckles> อ่าฮะ
มีสายศิลป์อังกฤษ ศิลป์จีน
อ๋อแต่ไม่มีภาษาญี่ปุ่น
ค่ะ ก็เลยรู้สึกแปลกใหม่ที่
อ๋อครับ อ่า
แบบภาษาญี่ปุ่นได้ปลูกฝัง <chuckles> ได้แบบถ่ายทอดให้กับเด็กตัวเล็ก
อ่า
ๆ ที่เป็นคนไทยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็คือว่าพอดีไปโรงเรียนนั้นโรงเรียนเขามีเรื่องของภาษาญี่ปุ่นด้วยใช่ไหมครับ
มีแต่เด็ก ค่ะ ๆ
อ๋อเราก็เลยไปจัดค่ายแล้วก็ไปไปเขาเรียกว่าไป ไปเอ่อ สร้างทักษะให้น้องๆเขาอืม อ่าตอนนั้นไปนี่อยู่ปีสองหรือปีหนึ่งครับตอนนั้น
ปี หนึ่ง ค่ะ
ปีหนึ่งอ๋อตั้งแต่ปีหนึ่งแล้วครับไปสอนในเรื่องอักษรเลยฮะตอนนั้น
ค่ะ เพราะว่า เอ่อ ที่ได้ไปปี หนึ่ง แต่ที่จริงมันก็มีโครงการตอนปี สอง แต่ว่า
ครับ
ก็มี
อ๋อเป็นโควิดหรือเปล่าใช่ไหมเพราะว่าช่วงปีสองน่าจะทำอะไรยากหน่อย
ใช่ค่ะมันเป็นเหตุการณ์ ค่ะ
งั้นกิจกรรมทำที่ปีหนึ่งอ่าโอเคครับ มีกิจกรรมอะไรอีกไหมครับที่ที่ที่ได้ทำในในช่วงปีหนึ่งเพราะของน้องนี่เป็นปีที่น่าจะมีเรื่องโควิดเข้ามาเนาะกิจกรรมข้างนอกมันลำบากนิดนึงอ่า
ค่ะ อย่างหนูอาจจะชอบ น่าจะชอบกิจกรรมกีฬาสีของมหาลัยค่ะ
ครับ ครับ
เป็นงานที่ได้เจอคนทั้งมหาลัย ทั้งพี่ทั้งน้องต่างเอก
อือฮึ อือฮึ
ต่างสาขา ต่างคณะ
อ๋อแสดงว่าน้องเป็นคนชอบชอบเจอกับคนเยอะๆใช่ไหมเจอกับเพื่อนต่างคณะมันรู้สึกว่ามันมันมีสีสันดีใช่ไหม
<chuckles> ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ตัวตัวกีฬาสีของมหาลัยเนี่ยตอนนั้นที่ไปน้องไปแข่งไหมหรือว่าไปไปเป็นกองเชียร์
<chuckles> ไป ไปดูค่ะ
ไปดูใช่ไหมอ่า
รู้สึกว่ามหาลัยมีสีสันขึ้น
ครับ ครับ
มากกว่าที่เราจะมานั่งเรียนในห้องเฉยๆอะค่ะ
อ่าเพราะมันเป็นกิจกรรมที่เสริมใช่ไหมครับว่ากิจกรรมเหล่านี้เป็นกิจกรรมที่ไม่
ค่ะ
ไม่ ไม่ได้เกี่ยวกับการเรียนการสอนอย่างเดียวนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมเสริมเข้ามาในเรื่องกีฬา อ่า ตอนนั้นของ ของคณะนี่มีไหมครับ ของคณะมี มีกีฬาสีไหมครับ ของคณะได้ไม่รู้รุ่นน้องได้จัดหรือเปล่า
ของคณะ อันนี้ไม่ทราบนะคะ
ครับ
อาจจะลืมไปแล้วแต่ว่ามีกีฬาภายในสาขาด้วยค่ะ
อา ๆแต่ อ๋อ กีฬาภายในสาขาด้วยกันนะครับ ภายในสาขาคือ
มี มีแต่ภาษาญี่ปุ่นค่ะ
อ๋อ มี ของภาษาญี่ปุ่นนี่จัด จัดกันเองเลยเหรอ
ค่ะ ค่ะ
อา
ตอนนั้นอยู่ปีหนึ่งอยู่เลยค่ะ
ครับ
แบบให้เชื่อมความสัมพันธ์
ครับ
แบ่งเป็นสีเป็นสี แล้วก็มีพี่ปีสองเป็นคนจัด
ครับ อืม
ตอนนั้นรู้สึกประทับใจนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้จักพี่เลย ไม่รู้จักน้องไม่รู้จักอาจารย์ด้วย
อืมครับ ครับ
ทำให้กีฬามันก็เชื่อมมิตรไมตรีความสัมพันธ์ทำให้เห็นว่า
อ๋อ
โอ้ พี่คนนี้
ครับ
พี่คนนั้น โอ้ น่ารัก คนนั้นเป็นคนแบบนี้
อา
อย่างเงี้ยค่ะ
คือเนื่องจากพอมาได้ทำกิจกรรมร่วมกัน ก็เลยรู้จัก รู้จักหลาย ๆ ท่านเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้ว อ่า ปกติตอนที่จัดเนี่ยคือพี่ปี สาม ใช่ไหมเป็นคนจัดให้ หรือปีสอง
ปีสองค่ะ
แล้ว อ๋อ พอดีของน้องติดโควิดนั่นก็เลยจะถามว่าของน้องได้จัดไหมอ่าโอเคแสดงว่าของ
<chuckles> ไม่ได้จัดสักทีค่ะ
ของน้องเองก็ประทับใจในกิจกรรมกีฬาสี
ค่ะ
ซึ่งเป็นกีฬาสีที่ ที่พิเศษเลยนะ จัดกันเองเลยนะ
<chuckles> ค่ะ
จัดกันเองภายใน อ่า ภายในโปรแกรมเลยนะครับ โอเคครับ ก็ อ่า ท้ายนี้ครับอยากให้น้องได้ฝาก อ่า ฝาก อ่า อะไรไว้ให้กับ อ่า รุ่นน้อง ฝากอะไรให้กับท่านผู้ชมครับ อ่า อยากให้ฝากทิ้งท้ายเอาไว้ครับผม
ก็ฝากถึงพี่ๆกับน้องที่ตอนนี้กำลังเรียนอยู่นะคะ
ครับ
คือว่าไม่ว่าเราจะเรียนภาษาญี่ปุ่น ภาษาเกาหลี
ครับ
หรือว่าภาษาอังกฤษ
ครับ
พวกเราก็ต่างกำลังวิ่งอยู่ในเส้นทางชีวิตของตัวเอง
ครับ
เราก็ต้องพยายามให้ถึงที่สุด
ครับ
แต่ถ้าค้นพบว่ามันไม่ใช่ เราก็ต้องรีบเปลี่ยน เพราะว่ามันฝืนไปก็ไม่
ครับ
ไม่ดีต่อตัวเราค่ะ
อ่าก็ ก็อยากให้หาเส้นทางของตัวเองให้เจอนะครับ อ่าไม่ว่าจะปีไหนไม่ว่าใครนะครับ
ค่ะ
เนี่ยก็อยากทิ้ง อ่า ประสบการณ์ตรงนี้เอาไว้ให้ เพราะน้องก็เปลี่ยนมาเหมือนกัน
<chuckles> ค่ะ
ใช่ไหมเปลี่ยนมาเราก็มั่นใจว่าเส้นทางนี้ใช่ละ ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่า ท้ายนี้ครับต้องขอขอบคุณน้องมากนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับ ครับ ก็หวังว่า อ่า ท่านผู้ชมนะครับ หรือน้องๆ หรือพี่ๆเองก็ตามนะครับ วันนี้ทางน้องดาราพรได้มาแบ่งปันประสบการณ์ ได้มาให้ความรู้กันในวันนี้นะครับ ก็หวังว่าก็คงเป็นประโยชน์แน่นอนนะครับ สำหรับ อ่า ท่านผู้ชมนะครับ ท้ายนี้ครับหมดเวลาแล้วครับ อ่า ติดตามกันต่อไปในเทปหน้า วันนี้สวัสดีครับผม